ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ไร้คู่แข่งศึกเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี โดยที่เขตเลือกตั้งที่ สอง ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษและมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทยอยออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง สำหรับเทศบาลเมืองศรีสะเกษแบ่งการเลือกตั้งออกเป็นสามเขต มีผู้สมัครนายกเทศมนตรีเพียงรายเดียว คือนายฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรติ โดยได้รับคะแนนมากกว่าร้อยละสิบของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ซึ่งเทศบาลเมืองศรีสะเกษมีผู้มีสิทธิ์เลือกนายกเทศมนตรีจำนวน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเก้า คนต้องมีผู้เลือกมากกว่า สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม คน โดยผลการนับคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ นายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษหมายเลขหนึ่ง นายฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรติได้คะแนน หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบสอง คน คิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ บัตรดี หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บัตร คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ บัตรเสีย หนึ่งพันยี่สิบห้า บัตร คิดเป็น เจ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บัตรไม่เลือกผู้ใด สองพันเจ็ดร้อยหก บัตร คิดเป็น สิบเก้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีสะเกษเขตหนึ่ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งหมื่นสาม คน ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ คน คิดเป็น สี่สิบห ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ บัตรดี สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คิดเป็น เจ็ดสิบจุดหนึ่งหนึ่ง บาท บัตรเสีย สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาท คิดเป็น สิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ บัตรไม่เลือกผู้ใด แปดร้อยแปดสิบแปด บาท คิดเป็น สิบเก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีสะเกษเขตสอง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน คิดเป็น สี่สิบแปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ บัตรดี สามพันเก้าร้อยหกสิบหก บาท คิดเป็น แปดสิบสี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ บัตรเสีย สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท คิดเป็น ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ บัตรไม่เลือกผู้ใด สี่ร้อยหกสิบหก บาท คิดเป็น เก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีสะเกษเขตสาม ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คน ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็น ห้าสิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บัตรดี สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท คิดเป็น เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ บัตรเสีย สองร้อยแปดสิบแปด บาท คิดเป็น หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ บัตรไม่เลือกผู้ใด เจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท คิดเป็น สิบห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษประกอบพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมาราชบพิตรเนื่องในวันวิสาขบูชาและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณมณฑลปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมาราชบพิตรวัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประกอบพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมาราชบพิตรเนื่องในวันวิสาขบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด ตุลาการ อัยการ ทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน จิตอาสา นักเรียน นักศึกษาจาก ยี่สิบสอง อำเภอเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก สำหรับต้นพระศรีมหาโพธิทศมาราชบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามซึ่งมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์ พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นการสะท้อนถึงพระราชศรัทธาที่มั่นคงในฐานะพุทธมามกะ และอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงมุ่งมั่นสืบทอดพระพุทธศาสนาให้อย่างรากลึกในจิตใจของพระสงฆ์นิกร ต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาความร่มเย็น อีกทั้งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา และเป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวพุทธได้น้อมเอาหลักธรรมคำสอนอันประเสริฐขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติเพื่อความสงบสุขของชีวิต โอกาสนี้ยังได้นำวิดิทัศน์ธรรมนาวาวังธรรมะพระราชทานผ่านสื่อให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าได้ชมเนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวด้วยธรรมนาวาวังคือหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรมธรรมนาวาวังประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่ซึ่งเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาค่ะ และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวศรีสะเกษร่วมทำบุญตักบาตรและฟังเทศน์ฟังธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและแสดงตนเป็นพุทธมามกะเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทุกหมู่เหล่าและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมทำบุญตักบาตรและสร้างบุญกุศลตามหลักวิถีพุทธ โดยคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันสำคัญสากลโลกถือเป็นวันสำคัญที่สุดทางพระพุทธศาสนาเนื่องจากล้วนมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการถือกำเนิดของพระพุทธศาสนาคือเป็นวันที่องค์พระศาสดาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานพุทธศาสนิกชนทั่วโลกจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับวันวิสาขบูชา โดยที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ ห้าสิบสี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้พิจารณาให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลกเนื่องด้วยพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้มวลมนุษย์มีเมตตาธรรมและคติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อให้เกิดสันติสุขในสังคมสหประชาชาติและที่ประชุมจึงได้มีมติเห็นพ้องต้องกันประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของโลกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ทรงเป็นมหาบุรุษผู้ให้ความเมตตาต่อหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายในโลก จะเห็นได้จากการยกเลิกแบ่งชนชั้นวรรณะ ซึ่งเท่ากับการเป็นการเลิกทาสโดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ อีกเหตุผลสำคัญคือพระองค์ทรงเปิดโอกาสให้ทุกศาสนา สามารถเข้ามาศึกษาพุทธศาสนาเพื่อพิสูจน์หาข้อเท็จจริงได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธค่ะ ด้านพุทธศาสนิกชนชาวศรีสะเกษจำนวนมาก พร้อมใจร่วมเวียนเทียนสวดมนต์เย็น เนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ ที่วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานในพิธีสวดมนต์ทำวัดเย็น และพิธีเวียนเทียนรอบพระวิหาร เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น และเวียนเทียนเพื่อสร้างบุญกุศลตามหลักวิถีพุทธ ทั้งนี้คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันสำคัญสากลโลก ถือเป็นวันสำคัญที่สุดทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากล้วนมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการถือกำเนิดของพระพุทธศาสนา คือเป็นวันที่องค์พระศาสดา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน พุทธศาสนิกชนทั่วโลกจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับวันวิสาขบูชา โดยที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ ห้าสิบสี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้พิจารณาให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก เนื่องด้วยพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้มวลมนุษย์มีเมตตาธรรมและคติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อให้เกิดสันติสุขในสังคม สหประชาชาติและที่ประชุม จึงได้มีมติเห็นพ้องต้องกันประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของโลก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ทรงเป็นมหาบุรุษผู้ให้ความเมตตาต่อหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายในโลก จะเห็นได้จากการยกเลิกแบ่งชนชั้นวรรณะ ซึ่งเท่ากับเป็นการเลิกทาสโดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ อีกเหตุผลสำคัญคือพระองค์ทรงเปิดโอกาสให้ทุกศาสนา สามารถเข้ามาศึกษาพุทธศาสนาเพื่อพิสูจน์หาข้อเท็จจริงได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดจวนปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดศรีสะเกษ คนละหนึ่งต้นเพื่อคนศรีสะเกษ โดยมีนายพนัสจันทร์คำหัวหน้าสำนักงานจังหวัด นายธนิตทวีชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้ศรีสะเกษ นายสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ และเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อนุมัติให้วันวิสาขบูชาของทุกปีเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ จังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดศรีสะเกษ คนละหนึ่งต้นเพื่อคนศรีสะเกษ จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณบ้านเรือนหรือสถานที่อื่น ที่เห็นสมควรเช่น ที่สาธารณประโยชน์ ป่าชุมชน ศาสนสถาน โรงเรียน ริมแม่น้ำ ลำคลอง สองข้างทาง สวนสาธารณะ หรือที่เห็นสมควร ซึ่งสามารถขอรับกล้าไม้จากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัด และโครงการพัฒนาป่าไม้ทุ่งกุลาร้องไห้สอง จังหวัดศรีสะเกษ ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดจวนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด ข้าราชการภาคีเครือข่ายเจ้าหน้าที่และประชาชน ร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ทางนี้เพื่อร่วมรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพิ่มพลังงานทดแทน และช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และลดภาวะโลกร้อน ที่เป็นปัญหาที่สำคัญของโลกในขณะนี้ พร้อมกล่าวว่า ผู้ว่ามาแล้วก็จะย้ายไปหรือไม่ เราก็เกษียณไป แต่ต้นไม้ก็จะอยู่คู่จวนผู้ว่าต่อไปค่ะ และเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษประชุมวางแผนขับเคลื่อนโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาค่ะ ที่โรงเรียนบ้านแขว ตำบลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ พระครูประโชติสุนทรธรรม อภิชาโต เจ้าอาวาสวัดบ้านแขว เจ้าคณะตำบลห้วยใต้ พร้อมด้วยนายทิวารุงแก้ว ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ นายจิรศักดิ์จันทรักษ์ ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นายสนานชัยรัศมี ประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแขว นายสุนทรศักดิ์บุญขาว นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายพิติตนัน อุดรพันธ์ กำนันตำบลห้วยใต้ นายโอภาสกุลบุรี ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยใต้สโน นางอาภรณ์โคตมาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแขว นางสุรันคำล้อมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันแต่สรุนนายมนตรีบุตรดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์นายพิทักษ์พงศ์วิริยะกาญจนารักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาดมและผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยใต้ได้ร่วมประชุมวางแผนขับเคลื่อนโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ให้ขับเคลื่อนตำบลห้วยใต้ให้เป็นตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงจะทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพร้อมกันทั้งสี่วัดในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำของทุกเดือนซึ่งข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จะแบ่งออกเป็นสามส่วนได้แก่ถวายพระคุณเจ้านำไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนภายในตำบล นายจิรศักดิ์จันทรักษ์ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคมกล่าวค่ะว่าสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงเพื่อปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบทอดพระพุทธศาสนาและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสร้างความเอื้ออาทรปลองดองสมานฉันท์ของคนในชุมชนน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติสำหรับข้อต่างในข้อเหมือนของตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงลักษณะเด่นมีดังนี้พุทธศาสนิกชนทุกคนจะต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านศีลห้าทุกคนทุกหมู่บ้านต้องบริหารจัดการแบบบวรบ้านวัดโรงเรียนหรือราชการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งลดละเลิกอบายมุขทุกวันพระทำบุญอิ่มสามอิ่มพระคุณเจ้าอิ่มตนเองและอิ่มเพื่อนอีกหนึ่งคนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสวนครัวรั้วกินได้ดมได้พูดได้มั่นคงแข็งแรงกล้วยหนึ่งหน่อไผ่หนึ่งกอมะละกอหนึ่งต้นค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออคือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย